วัดภูตะเภาทอง มาเที่ยวชมสักการะองค์พญานาคสีทอง วัดภูตะเภาทองนะคะพี่น้อง ตั้งอยู่ตำบลกุดคำไฟนะคะ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี อันนี้เป็นทางผ่านมาจากหนองบัวลำพูนะคะ ด้วยความบ่ได้ตั้งใจที่จะมาเที่ยวนะคะ แต่ว่ามาถึงหนองบัวลำพูแล้วโค้ชนายเจ้าเพิ่นก็แนะนำว่ามาเที่ยววัดภูตะเภาทองเนาะแยกมาจากอำเภอหนองวัวซอเข้ามานะคะ เป็นวัดที่มีองค์พญานาคสีทองสวยงามมากๆนะคะ พี่น้องอยากให้มานะคะ มีมนต์ขลังมากๆเด้อค่ะ มากระกราบไหว้สักการะบูชาท่านนะคะหนุ่มๆกับคุณพ่อคุณพ่อลูกดก พาหนุ่มๆเดินเข้ามาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือภายในที่เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีรูปปั้นองค์พญานาคโลองค์หลวงปู่พญานาคมุจรินเนาะค่ะพี่น้องนี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นองค์พญานาคสีทองนะคะ ซึ่งเป็นบ่อน้ำนะคะ องค์พญานาคสีทองเป็นบ่อน้ำเขาเรียกบ่อน้ำเอียงเนาะบ่อน้ำเกี่ยวกับความรักนี่แหละค่ะจำไม่ได้นะคะบ่ได้อันโฟกัสตรงนั้นปานใดเนาะเข้ามาด้านในก็จะเป็นหินสวยงามนะคะเอ่อนี่ไงนี่ไงสระอะไรสระโคกธรณีนะคะ มีป้ายอีกอันหนึ่งอยู่เด้อค่ะเด้อนี่ป้ายเล็กๆนะข้างในเข้าไปอีกนะคะเอ่อเพื่อนบอกว่าคนที่ไปขอพรเกี่ยวกับความรักเนาะจะทำให้ความรักสมหวังนะคะแน่ใครมีความรักไปนะคะไปนะคะ <laughs> ไปขอพรเพื่อนเด้อค่ะพี่น้อง นี่หนูก็อ่านบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อค่อยก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะ <laughs> คือบริถ่ายโฟกัสปันใดเนาะแต่ว่าจุดนี้นะสวยงามมากๆเลยนะคะด้านบริเวณด้านในกว้างขวางค่ะเด้อพี่น้องมีหลายจุดให้เราชมนะคะ ให้เราไปกราบไหว้สักการะบูชานะคะอันนี้เป็นหนุ่มๆเพื่อกลับไปอันเอาไม้ค้ำหินเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ซึ่งความหมายของการค้ำหินกับโบลูคือกันเนาะค่ะว่าหมายความว่าอย่างไรเนาะค่ะบ่ค่อยได้ใส่ใจแล้วก็บ่ค่อยได้สนใจในด้านนี้เนาะค่ะเห็นเขาค้ำกับค้ำนะคะแต่ว่าไม่รู้ความหมายของการค้ำหินนะคะ <laughs> เนาะแต่หนุ่มๆนะไปเห็นเนี่ยค้ำทุกที่เด้อค่ะเด้อไปแล้วหัวหน้าแก๊งพาไปแล้วหัวหน้าแก๊งเบอร์สองห้าเดินเข้ามาข้างในอีกก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ องค์พญานาคสีทองเหมือนกันที่ในบ่อก็มีน้ำพุเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบ่อน้ำนะคะ มีเต่าด้วย <laughs> มีเต่าด้วยนะคะ งามค่ะ สวยงามมากๆ คือกลางคืนไปนี่คือ ไม่ไม่กล้าเข้าไปคนเดียวเด้อค่ะเด้อ ถ้าไปกลางคืน เคยเห็นแต่ในเพจในอ่าเฟซบุ๊กเนาะที่เขาโฆษณาเขาเอาโปรโมทนะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ใจเนาะค่ะไม่ไม่คิดว่าจะได้มานะคะ ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งเนาะที่มีโอกาสได้แวะมานะคะ มาจากวัดเขาช่องชาติแล้วก็ มาวัดภูตะเภาทองนะคะ ซึ่งการเดินทางมา มาทางวัดเขาช่องชาติจะเป็นทางเนิน ขึ้นเขาเลยเนาะค่ะพี่น้อง มาขอพรกันนะคะพี่น้อง ขอพรให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ รวยรอดปลอดภัยนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ด้วยความที่บ่ได้ตั้งใจที่จะไปแต่ว่ากลับเป็น บุญพลานะคะ เป็นบุญกุศลที่ได้ มากราบไหว้สักการะเนาะ อันนี้ก็เป็น จุดที่ ให้เฮาไปถวายสังฆทานนะคะ เดินเข้ามาข้างในอีกก็จะเป็น หิน ที่ ทะลุหา ศาลานะคะ เป็นศาลาขนาดใหญ่นะคะกำลังก่อตั้งเนาะ กำลังก่อสร้างนะคะ จะพาเข้าไปชมข้างในด้วยค่ะพี่น้อง ข้างในก็จะเป็น หิน นะคะ สร้างศาลาคลุมกับหินเนาะ ศาลากันใหญ่ๆด้วยค่ะกำลังสร้างเนาะเพิ่นก็เตรียมพระพุทธรูป เอาไว้ประดิษฐานเนาะแต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะคะ หลังจากนั้นก็ออกมานะคะออกมาขึ้นไปกราบไหว้สักการะณจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีให้เซียมซีเนาะค่ะพี่น้อง พากันเซียมซีนะคะ มีเซียมซีแล้วก็มีใบติดให้เราอ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็ เดินลงไปกลับมาที่เดิมนะคะ กำลังสีออกมือเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะพาไปดูรอยพระพุทธบาทนะคะ อ๋อเรียกถูกไหมนี่ น่าเออรอยพระพุทธบาทนะคะพี่น้อง รอยพระบาทนะคะ ย่างไปอีกเอ่อ ฝากฝากหนึ่งเนาะ ทุกที่ก็จะมีรูปปั้นองค์พญานาคนะคะ ย่างไปเรื่อยๆ อีกฟากนึงจะถึงแล้วค่ะ เป็นรอยพระบาทนะคะ ซึ่งเขาก็ทำอ่าเนี่ยตรงศาลาแดงๆนี่แหละค่ะ เพื่อนก็เฮ็ดที่กั้นไว้เนาะเฮ็ดอันหลังคาเฮ็ดหยังไว้หั่นนะคะ ที่เห็นมุมนี้นี่ด้านหน้านี่ เป็นอ่าตะเคียนนะคะ อันนี้เป็นรอยพระบาทเนาะ แวะแวะสักการะรอยพระบาทสักแป๊บนะคะนี่รอยพระบาท อยู่ด้านในเนาะ เพื่อนก็เฮ็ดคอกกั้นไว้นะคะ เฮ็ดอันแนวกั้นไว้เนาะทำหลังคาอย่างดีนะคะ จากนั้นก็ไปค่ะ จะพามาสักการะอ่าเขาเรียกอะไรอะตะเคียนนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนเนาะแม่ตะเคียนทองนะคะ ซึ่งมาจุดนี้เพื่อนก็จะมีธูปเทียนให้กราบไหว้บูชานะคะ แต่ว่าบ่ได้จุดธูปจุดเทียนเนาะค่ะ ก็แวะมาสักการะแล้วก็จกไหนะคะ <laughs> มีไหให้จกเนาะพี่น้อง จกขึ้นมาได้ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ มื้อนี้ก็ได้โชคลาภนำเพื่อนเนาะค่ะพี่น้อง มุมนี้มองไปก็จะเห็นองค์พญานาคคู่นะคะ สีทองเนาะ สาธุสาธุเป็นบุญหลายเนาะค่ะพี่น้องได้มากราบไหว้สักการะณวัดแห่งนี้นะคะ ไปเที่ยวชมเด้อค่ะพี่น้องเด้อไปสักการะบูชานะคะ องค์พญานาคสีทองเนาะค่ะ วัดภูตะเภาทอง ตำบลกุดคำไฟนะคะ กุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ไปแล้วมีโอกาสหน้าจะมาใหม่นะคะพี่น้อง เบิ่งนกหินงามงามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็แวะชมรอยฝ่ามือแดงนำเนาะค่ะ มีรอยฝ่ามือแดงด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ มีโอกาสจะกลับไปสักการะบูชาใหม่เนาะค่ะพี่น้องรอยฝ่ามือแดงนะคะไผเบิ่งไผชมคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่น้อง